มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมหมออั้นนะครับ โปรโมชั่นพิเศษลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วันเท่านั้น ผมเป็นเจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือ สอง เล่มนี้ครับ โปรโมชั่นแรกครับ เบสิกพื้นฐานการลงทุนหุ้น Hybrid รุ่นที่ ยี่สิบเก้า เริ่มเรียน เจ็ด มกราคมนี้ หนึ่ง แถม หนึ่ง แถมคลิปรุ่นที่ ยี่สิบแปด Early Bird สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ และพิเศษสุดสมัครก่อน เจ็ด มกราคมผมแถม Special Gift และ Special Live สรุปหุ้นไทยตามธีม สองพันยี่สิบห้า ให้ เข้ามาเรียนเข้ามาอ่านดูย้อนหลังได้ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ คอร์สที่ สอง เป็นคอร์สเทคนิค เวิร์กช็อประบบเทรด เจ็ด ระบบ อันนี้เรียนทุกวันจันทร์ ใช้เวลาเรียนทั้งหมด เจ็ด ครั้ง เจ็ด สัปดาห์ และผมแถมคอร์สเจาะลึกระบบเทรด เจ็ด ระบบให้ด้วย เป็นคลิปทั้งหมด สิบ ครั้ง สิบ ชั่วโมง ถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนของผมในรอบ สี่ ปีเหล่านี้ และกำลังจะเข้าสู่ปีที่ ห้า แล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครได้ คอร์สแรก Hybrid สี่พันเก้าร้อย บาท คอร์สที่ สอง เทคนิค สอง คอร์สนี้เป็น สี่พันเก้าร้อย บาท และพิเศษสุดสมัครทั้ง สาม คอร์ส แปดพันแปดร้อย บาท และพิเศษกว่านั้น ถ้าต้องการซื้อคลิปเทคนิค หนึ่งศูนย์หนึ่ง บวก หนึ่งศูนย์สอง เป็นตั้งแต่เริ่มต้นจนเจาะลึกบวกเพิ่มอีก สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ แล้วพบกันนะครับ